โอ้ สุดยอดเลยนะครับผมโอ้โห งานสกลนคร งานเทศกาลเมืองคามสกลนคร เป็นการโปรโมทงานของการท่องเที่ยว และกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับทางจังหวัดนะครับผม อ่า หน่วยงานราชการจังหวัดนะครับผมโอ้ย จัดได้สวยงามมากเลยอ่ะ ไปดูข้างในสิครับผม บรรยากาศจะขนาดไหน อ่า งานจะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับผม ทางเข้าประตูงานอลังการมากเลยนะ อลังการมาก อ่าอลังการมากเลยอ่ะ เข้ามาก็จะเจอเลย เทศกาลเมืองคามสกลนครเนี่ย อ่ะพรุ่งนี้นะอ่าเริ่มงาน ช่วงประมาณสัก หกโมงนะ เนี่ย ก็จะความเป็นมาของผ้าคาม เป็นการออกบูธงานของจังหวัดต่างๆนะนครพนม หนองคายอุดรนะ มาหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะ บูธ ออกงานเกี่ยวกับผ้าคามนะ นี่เตรียมของ
มันเหมือนมูจิอะแต่ว่ามันวัสดุ
ของมาเตรียมไว้แล้วนะ โอ้ จุดนี้ก็เป็นจุด พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับผม โอ้ เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น พระมารดาแห่งผ้าใหญ่ ผ้าไทย อ่ะ พระบรมราชชนนีพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระราชินีในรัชกาลที่เก้านะครับผม สวยงามมาก อ่ะเราไปดูด้านโน้นบ้าง โอ้เวทีใหญ่มากเลย เตรียมงานใหญ่มากเลยงานนี้ จัดอลังการงานสร้างเลย หลังการงานสร้าง ทางเข้าประตู ซุ้มสวยมากเลย ประดับด้วยผ้าคามนะครับผม อ๋อ สุดยอด ไหนก็น่าจะเป็น บูธเกี่ยวกับผ้าคามวิสาหกิจชุมชนต่างๆนะ อู้ตรงนี้จะเป็นเวทีใหญ่มากเลยครับ น่าจะเป็นเวทีเดิน ประกวด เตรียมงานเรียบร้อยเวทีใหญ่มากนะ พรุ่งนี้เริ่มแน่นอนหกโมงนะครับหกโมงหกโมงเย็นนะ กำลังเตรียมงานกัน อ่ะเราไปดูด้านโน้นบ้าง เวทีอลังการใหญ่ ตรงนี้เป็น เป็นบูธผ้าคาม ข้างในนี้ก็จะเป็นบูธผ้าคามเหมือนกันครับ บูธผ้าคาม เพราะงานนี้จะเกี่ยวกับผ้าคามแล้วก็อาหารการกินนะ บูธอาหารการกินด้วย เริ่มวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็คือวันพรุ่งนี้แหละ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามวันอ่ะ โอ้จัดได้สวยงามมากเลย เนี่ย ชอบมากเลย สีสันสวยงาม ลวดลายงดงาม โอ้ข้างในก็สวย กำลังจัดกันใหญ่เลย เตรียมงานพรุ่งนี้ เริ่มงานพรุ่งนี้ บูธผ้าคาม โอ้เตรียมงานกันแล้วอ่ะ โอ้มีตั้งแต่ขั้นตอนของการทำผ้าคามเลยนะ อ๋อ วิธี แสดงวิถีชีวิตของการทำผ้าคามเนาะ เนี่ยตัวนี้สวยงามมากเลย นี่เป็นผ้าคามด้วย นะ สวยงาม มาดูก่อนวันงานหนึ่งวันครับผม พรุ่งนี้จะเริ่มงานกันแล้วนะ วันนี้ก็เป็นวันเตรียมงาน โอเค